หนึ่งกำลังจุดธูปอยู่ กำลังจุดธูปอยู่นะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์ให้ได้สัก 2,000 แชร์นะคะ สวัสดี 5,500 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะลูกค้าขา เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ5,700 คนดูขอ 2,000 แชร์ เหลืออีก600แชร์ค่ะ เหลืออีก600แชร์นะคะเหลืออีก600แชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี 6,000 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดี 6,100 คนดูค่ะลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้เรามีแนวทางหวยลาว วันนี้ลาวพัฒนาออกนะคะลูกค้า วันนี้มีลาวพัฒนา ทุกคนขอให้จุดขอปู่ก็จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดแล้วนะคะกำลังจุดอยู่นะคะ กำลังจุดอยู่นะคะตัวเลขแรกกำลังมานะคะตัวเลขแรกกำลังมา เอาหนูทำไมไม่ขึ้นลงกลุ่ม ก่อนนะคะ หลายคนก็ใส่ห้อยคอนะคะแต่หนึ่งจะใส่เหน็บนะคะเพราะว่าลูกเห็นปู่ไม่ได้ค่ะต้องเหน็บเอาไว้แบบนี้เพราะว่าถ้าเขาเห็นปั๊บอะเขาจะชอบ อมนะคะชอบดึงออกมาแล้วก็อม นะคะ ใครที่มาไม่ทันเลขธูปก็คือไม่ทันนะคะ ถ้ารอได้หนึ่งจะวนให้นะคะแต่ถ้ารอไม่ได้พิมพ์ทวงถามขึ้นมาหนึ่งจะไม่ให้นะคะ เลขธูปปู่สวยอะสวยจริง ครีมมีค่ะ290 บาทจะส่งฟรีค่ะครีม290 บาทจะส่งฟรี หนึ่งจะให้แคปเลขธูปนะ จะให้แคปรอบเดียวเพราะฉะนั้นต้องแคป คือพอเลี่ยมมาแล้วอะสวยมาก ด้านหลังเป็นอาจารย์ค่ะด้านหน้าเป็นปู่ ด้านหน้าเป็นปู่ด้านหลังเป็นอาจารย์ ที่หนึ่งใส่อยู่มหาเศรษฐีค่ะลูกค้า399 บาทค่ะ เลขสวยจริง เลขสวยจริงลิป199แป้ง199ค่ะใครรอกล่องสุ่มลูกค้าเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดวันพรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะว่าวันนี้หนึ่งมาที่นี่ก็เลยไม่ได้เตรียมของมาด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วอะบางคนอะไม่มีตังค์อะไปหนึ่งแนะนำนะได้ไปปุ๊บอะลูกค้าเลี่ยมกรอบพลาสติกก่อนและลูกค้าขอพรปู่ปู่ขาหนูถูกหวยนะหนูมีตังค์หนูจะไปเลี่ยมกรอบทองก็ขยับมาเป็นทองไมคอนพอมีตังค์พอเลี่ยมกรอบทองไมคอนก็บอกปู่ขาขอให้หนูถูกเลขเยอะๆมีเงินเยอะๆเนี่ยหนูจะได้มีเงินได้เงินกี่บาทได้เงิน100,000ได้เงิน50,000หนูจะเอาปู่ไปเลี่ยมทองขอแบบนี้นะคะขอแบบมีจำนวนเงินนะลูกค้าใส่จำนวนเงินด้วยนะคะเพราะคำว่ารวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะรวย5 ล้านรวย10 ล้านรวย1 ล้านรวย100,000รวย10,000รวย100 ล้านรวย1,000 ล้านรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขอเราควรจะใส่เป็นตัวเลขไปเลยว่าขอให้หนูถูกหวยงวดนี้100,000นะ100,000ซื้อ10 บาทก็ไม่ได้นะแม่ ขอให้ถูกหวยงวดนี้100,000นะแล้วหนูจะมาเลี่ยมกรอบปู่นะขอให้ถูก3ตัวตรงนะหนูจะมาเลี่ยมกรอบปู่นะ ขอแบบนี้นะคะ ขอแบบเนี้ยง่ายๆเลย นะคะ ใครจะเอาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา199 บาทนะคะ ใครทำแล้วดีลูกค้ารีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ ส่วนจี้ปู่ราคา888 บาทนะคะส่งฟรีนะคะ แล้วก็ได้สร้อยด้วยนะคะ แป้ง199 บาทค่ะแป้ง199 บาทแป้ง199 บาท เหรียญปู่499 บาท ธูป159 บาท ปีเสียเดี่ยวด้ายแดง299 บาทปีเสียหยก299 บาทหินถูกหวย299 บาท ปีเสียดูดซับ299 บาท ปีเสียมหาเศรษฐี399 บาทปีเสียหยก199 บาท แหวนปู่นะคะแหวนปู่399 บาทกับแหวนปู่499 บาท ครีม290 บาทเซรั่ม290 บาท ลิป199 บาท มาจะให้แคปเลขธูปปู่ ทำแล้วค่ะถูกหวย2 งวดติดเลยขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ปังกว่าเก่า ขอให้ปังกว่าเก่า ทำแล้วถูกหวยปังมาก โอ้ลูกค้า แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันไม่โฟกัสอะหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน กล้องหลังหนึ่งมันไม่โฟกัสมา2 วันแล้ว ถ่ายรูปได้นะแต่เวลาไลฟ์สดอะ ลูกค้าขาแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอ ใครแคปแล้วนะคะใครแคปแล้วกด1มา ใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดค่ะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุด สวดพริกดวงตกแล้วค่ะแม่ปังมากๆขอบคุณพี่การจรินมากเลยนะคะขอบคุณทุกรีวิวลูกค้าที่ช่วยรีวิวขึ้นมานะคะขอให้ชีวิตลูกค้าดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเฮงปังร่ำรวยนะคะ
มันจะ ด้ามอันนี้มันจะยืดหดได้แล้วก็จะเปลี่ยนจากตัวตักเป็นตัวขับดูด อีกตัวหนึ่งเปลี่ยนเฉพาะหัวมัน แล้วแต่เราจะใช้งานอะไรก็เปลี่ยน
ไม่กลัวจะแทงน่องนี่แหละ
หมุนออกแล้วก็กด หมุนทางหมุนอีกทางหมุนผิดหมุนเข้าหมุนไปนั่นแหละ หมุนแรงมันหน่อย
สั่งแล้วจี้ปู่รอรับโอเคค่ะ
มัน
อันนี้เป็นหน้าแบบหน้าสดหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าสดไม่ใส่ฟิลเตอร์ ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยคือหน้าสดจริงๆหนึ่งใช้ครีมตัวนี้กับเซรั่มค่ะครีมใช้ก่อนนอนเซรั่มใช้ตอนเช้านะคะสูตรหนึ่งนะสูตรที่หนึ่งใช้ก็คือครีมใช้ก่อนนอนเซรั่มใช้ตอนเช้า นี่คือหน้าไม่มีสิวค่ะ หน้าสดแบบไม่ใช้ฟิลเตอร์เลย แคปแล้วกด1มาค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด1มานะคะใครแคปหน้าจอแล้วกด1มา ซื้อน้ำแข็งมาไหม
ซื้อกระติกน้ำแข็งพอ
ใครแคปหน้าจอแล้วกด1มานะคะ เหรียญปู่เป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญปู่499 บาทค่ะ